ทริปฮ่องกงชาชี everyday
จะบอกว่าทริปนี้เป็นครั้งแรกสำหรับแมมเลยกับการนั่งคาเท่ไปฮ่องกงในความที่เขาให้ฮาเกนดัสในชั้น
ชอบ
economy การเดินทางเข้าเมืองนะคะ สามารถทำได้ 3 รูปแบบด้วยกันก็คือใช้ bus หรือแท็กซี่ แล้วก็เป็น Airport Express สำหรับแมมครั้งนี้นะคะ จะเลือกไปนั่งแท็กซี่ค่ะเพราะประหยัดเวลามากกว่า ลงเครื่องมาถึง 4 โมงก็เหมือนไม่มีเวลาทำอะไรแล้วในวันนี้ จะบอกว่าใบเนี่ยเขาจะปริ้นมาให้ก่อนที่เราจะขึ้นรถนะทุกคนมันเหมือนเป็นค่าใช้จ่ายคร่าวๆให้เรารับรู้ไว้ก่อน
แพงกินสักเท่าไหร่เชียว
ไปดูกัน นี่คือที่ที่เราจะไป ยังไม่ถึง5 นาทีแค่จะร้องไห้
ที่พักที่เราเลือกในวันนี้จะอยู่แถวคอสเวย์เบย์นะคะทุกคนก็นี่คือค่าใช้จ่ายของเราบอกแล้วว่าอย่าล้อเล่นกับระบบเห็นราคาแล้วหน้ามืดกันไปเลยทีเดียว
ตะกี้แท็กซี่ที่เรานั่งมาทุกคนมันอยู่ที่ราคา 396 ใช่ปะแต่เขาปรับให้เราเป็นเท่าไหร่นะแพร
400
400 ฉันโดนแล้วหนึ่งดอกเท่าไหร่นะถ้าเป็นเงินไทยก็คือ 2,000 บาท
หรือว่ามัน
2,000 บาทกับแท็กซี่ โอ้เรียกว่าโรงแรมนะคะทุกคนเรียกว่า Little Taihang คือน่ารักมาก แต่ว่า deposit คือ 2,000 ฮ่องกงตกประมาณ 8,000 บาทในการมัดจำห้องแพงมากทุกคนโหดร้ายมาก ไหนหนึ่งสองสาม วันนี้เราแบบว่าตอนแรกเราก็มาลองกินอาหารกันใช่ปะคือร้านเนี้ยคือร้านดังเป็นร้านที่ขายเป็ดกับหมูแดงร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้ให้ดู อันนี้มากินนี้กันทุกคน น้องแพรเป็นคนเลือก ชื่อร้านนี้ น่ากินมากเดี๋ยวรอดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง ทุกคนวันนี้ก็คือจะเป็นวันที่2ที่เราอยู่ฮ่องกงกันนะคะวันนี้เราก็จะแบบไปไหว้พระกันก็คือจะแบบมูให้สุดมาฮ่องกง เอาไปเช็ค
เอาไปเช็ค
ผู้หญิงกับกระจกเป็นของคู่กันอีอี ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถไฟค่ะทุกคนแล้วก็เหมือน ฝนจะตกด้วย โรงแรมเราก็จะเป็นแบบร้านอาหารด้วยนิดนึงแต่จะฝนตกปะ ไปค่ะไปเจอกันที่วัด
เคยเดิน
เมื่อกี้กินทาร์ตไข่มาทุกคนสมคำล่ำลือว่า
แต่มันดูแบบ
เมืองแห่งทาร์ตไข่ สุดจริง
กลิ่นควัน
คนไทยมาเยอะแน่นอนเชื่อเลย
สำหรับใครที่มาไหว้วัดนี้นะคะ สามารถหาวิธีไหว้ตามเน็ตได้เลย แต่จะบอกว่าตรงหน้าแม่กวนอิมจะมีคำกล่าวเป็นภาษาไทยให้นะสะพานสีแดงนี้เป็นเหมือนสะพานต่ออายุค่ะทุกคนเดินวนไปนะ อย่าเดินย้อนกลับมา
งั้นเดี๋ยวมันจะอายุสั้น
จะบอกว่าพรที่เราขอตรงหน้าแม่กวนอิมอะทุกคน คือเขาให้เอาเหรียญมาปาใส่ปากปลาตัวนี้ถ้าสามารถปาเหรียญเข้าปากปลาได้ไม่ร่วงหล่นลงมานะทุกคนแปลว่าพรที่เราขอไปจะสำเร็จเป็นผล
นี่คือสีหน้าของผู้ที่ไปโยนเหรียญเข้าปากปลาได้นะคะ สนุกมาก
จากไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแมมก็นั่งรถบัสลงมาจากเขาค่ะ เพราะว่าวัดเนี้ยเหมือนอยู่บนเนินเขาซึ่งจะบอกเลยว่ารถบัสของเขาขับรถได้วีดหวานสุดๆอาหารกลางวันเรามากินที่ร้านนี้เลยทุกคนร้านมักนูโดจริงๆร้านนี้มีที่ไทยแล้วนะทุกคน
อร่อยอ่ะ
เกี๊ยวอร่อยปะ
ยังไม่ได้กินเลย
กี่คะแนนเต็ม
อืม
เต็ม5คิดนานมาก
3.5
การอร่อยคือเส้นเขากรึบและเป็นเส้นที่เล็กๆส่วนน้ำอันเนี้ยน้ำซุปก็คือหอมๆแต่ว่าสไตล์ฮ่องกง แต่แบบเค็มๆเนาะ
อืม
เค็มๆ
อืม
กินได้โอเค
ขนมตัวนี้ชื่อว่า pineapple bun นะคะในวัดมันไม่ได้ถ่ายอะไรมาเลยทุกคนเพราะว่าคนโคตรเยอะแบบเหมือนไปวันสุดท้ายที่เป็นวันตรุษจีนของเขาค่ะทุกคนก็คือแบบคนก็เลยเยอะมากๆมาไหว้เจ้ากันวัดแชกงทั้งวัดหว่างต้าเซียนก็เลยไม่ได้ถ่ายมาเลย
บอกว่า บอกว่าแบบลูกใหญ่มาก กินเลย ทั้ง อะไรวะ
อะไร
อืม อืมอร่อยแต่ว่าหิวอ่ะ
อะไรวะ
บอกว่าวันนี้นะคะก็คือจบกันที่อ่าววิกตอเรียค่ะวิวคือดีมากๆจริงๆอะ2 ทุ่มจะมีแสดงแสงสีใช่ไหมแต่แมมมาไม่ทันจ้าเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
ก่อนมาสุดท้าย เอาจะไปไหนทุกคน
ดิสนีย์แลนด์ เสียงอ่อยมาก
ตื่นเช้ามากค่ะ เจอกันบาย
เสียงอ่อยมาก
early แต่ว่าแบบ early ของเราคือแถวยาวแบบยาวมาก คือตอนนี้อยู่ที่ว่าบุญวาสนารองเท้าแล้วทุกคนว่าแบบว่าจะวิ่งได้ขนาดไหน คนเยอะมาก ต้องวิ่งเข้าไปตรงประตูโน้นทุกคนเห็นปะ
จะบอกเลยว่าจุดหมายของทุกคนคือ World of Frozen ค่ะ
World of Frozen
จังหวะที่เดินเข้าประตูนั้นไปบอกได้เลยค่ะ เหมือนหลุดมาในเมืองเอเรนเดลเลยค่ะ บอกว่าทุกคนกำลังจะไปเล่นเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Frozen Ever After ค่ะ
ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเครื่องเล่นนี้จะเป็นยังไง
โอ้
Come on, I know you do. I play the magic winter show with Summer Snow for Sven and me and you. 你哋去緊愛莎嘅冰雪王國，我都係，斯特都係嘅，一陣見。
We get to share this frozen fun for the first time. It's time to share what I can do to test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. I'm free.
The hot and the cold are both so intense. Put them together, it just makes sense.
แล้วทุกคนไวมาก หายใจไวมาก อันนี้ไง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ซื้อได้ปะหรือว่าค่อยซื้อ
ค่อยซื้อไหม เดี๋ยวค่อยมา เฮ้ย
ไปต่อก่อน
น่ารักอันนั้นอ่ะ
เจอกันที่นั่นค่ะ คนคือแบบว่ารีวิวคือต้องเล่นหน่อยจะบอกว่าน่ารัก
ตลก น่ารักมาก
แต่ว่าหมดไวมาก กินตดยังไม่ทันได้เหม็น
เดี๋ยวดูอันนั้นดูอันนั้นน่าจะแบบสั้นกว่า
ไวมาก แต่สวยดีแต่สวยดี
請喺左邊離開啦。
ไวมากเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อันนี้คือมากินไอติมใช่ไหมน้องแพร ไหนอ่ะนี่มันของอ้า น่ารักมาก อันนี้นะเราได้อันนี้มาทุกคนเป็นโอลาฟ hot chocolate นะคะทุกคนกินเลย อร่อยนะช็อกโกแลตแบบว่าหวานแบบไม่ได้หวานแหลมทุกคน คือดีกว่าที่คิดไว้เยอะ โอลาฟก็น่ารักโอลาฟจมน้ำโอลาฟจะเป็นแบบพวกเยลลี่ มีวิปครีมแล้วก็ข้างในก็จะเป็นของช็อกโกแลตนะคะทานอยู่ในเมืองเลยนะของ Frozen อะ
เอเรนเดล
นี่ <laughs> เอาจริงทุกคนรู้สึกว่าจ่ายเงินอะจ่ายเงินเลยนะ จ่ายเงินเข้ามาก่อนอะคุ้มเพราะไม่ต้องแถวคนเยอะๆด้วยเพราะตอนนี้คือแบบคนเยอะมาก อยากจะโชว์ให้ดูแต่ว่า ซื้อบัตรเถอะ
ไม่อยากเขียนอีกรอบเลยอะ
ดูดิมาดูดิ เป็นอะไรอะ แผ่นเท่าไหร่เดี๋ยวดูราคา
29 30
29เท่ากับเท่าไหร่
400 เนี่ยแต่ว่ามันแพงมาก
เท่าไหร่อ่ะ 1,200เอ้ย1,600ใช่ใช่อันนี้ก็แบบว่าเฮ้ยมีดัมโบ้ด้วย
ซื้อให้ออกไปได้มันทำ
น่ารักมาก น่ารักมาก วันนี้เราจะตามเก็บเครื่องเล่นได้กี่เครื่องเล่น หมดเลยปะ
ดูจากขนาดอายุของเราแล้วน่าจะได้
หนึ่งไม่ถึง10ไม่ถึง10สุดยอด อันนี้คือแบบที่ขายของของวินนี่เดอะพูนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าขายอะไรบ้าง อุ้ยมีแบบ paint หน้าด้วยน้องแพร นี่ก็มีน้องแพร อุ้ยน้องแพร ลุ้นมาก น่ารักมาก นุ่มนิ่มอ่ะ อันนี้จะเป็นที่ติดไหล่ โอ้ยคิดถึงพี่เหมียวเลย มากมาก ที่แบบโอ้ยน่ารักมากน้องแพรอะไรก็น่ารัก มากมากอ่ะ อุ้ย Toy Story ก็มา
เหมาะเหมาะ
น่ารักปะ
ทำไมหูมันดูไม่เท่ากันเลย
อันไหนดี น่ารักจัง อันนี้ก็จะแบบเหมือนที่ให้ทำเองทุกคน น่ารักดี สตีฟ น่ารักมาก ได้มาแล้วนะหนึ่งคนโดนไปเท่าไหร่
โดนไป129 ดอลลาร์ฮ่องกง
ตก ประมาณ600ป่ะ
600
400-500 500 600ประมาณเนี้ย คูณ4.6
ก็แพงอยู่นะ
ก็ใช้ได้อยู่
แพงอยู่เด้อ
ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วทุกคนเราได้หมวกไม่ใช่หมวกเป็นเหมือนที่อาบน้ำเป็นตัวแมวแล้วก็ตัวนี้ ตาตา ไปหาเขาเล่นเล่นต่อกันดีกว่า เป็นไง เยี่ยมมาก
เหนื่อยอ่ะ
หมีเจลลี่ต้องมา วันนี้ที่เรามาทุกคนเป็นวันอาทิตย์ปะ
ใช่วันอาทิตย์
แต่ว่าคนน้อยมากแบบไม่ต้องต่อแถวเลยอะเอาละ5 นาทีเองเยอะที่สุดก็คือ Frozen แต่ว่าเราได้เข้ามาก่อนแล้วก็ต่อแถวแป๊บเดียวแต่ถ้าต่อคนอื่นเข้ามาตอนหลัง10 โมงเนี่ยก็น่าจะนาน
Enjoyed your visit to Mystic Manor. Cheerio!
อุ้ยทุกคนคือน่ารักมากอันนี้เป็นแบบคนทหารลงก็จะขึ้นไปขึ้นมา มีไวกิ้งด้วย ลิง
น่าจะ200เออ ต้องถ่ายฮะ
กินเลย
โอ้ยทำไมหมูมันแข็งอะ
หมูเย็นหมูเย็น
ว้ายหมูเยอะมากเลยอะ
แต่น่ากินอยู่นะ สีก็ดูแบบว่าหอม
อร่อยมากเลยอะ
ๆได้ไหม
อืม เหนียวที่หอย
อาหารดิสนีย์ในตำนาน
เข้าปะ
เออไปดูดิ ตอนนี้ก็คือเวลารอดูพลุแล้วค่ะ ซื้อกาแฟแก้วที่2ของวันนี้มานั่งรอดูพลุตอน3 ทุ่ม แบบร้อนๆเลยทุกคนตอนนี้หนาวมาก 17 องศาคือหนาวสุดๆ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนก็คือมากินข้าวก่อนที่จะไปขึ้นเครื่อง นำสั่งเป็นโจ๊กมาโจ๊กปลากับตับน้องแพรสั่งอะไรอะ บะหมี่กับเกี๊ยวกุ้ง
เยียบ
ชิมแล้วเป็นไง
เค็ม
เค็มแต่มันเป็นเค็มที่อร่อยทุกคนมันเป็นเค็มแบบน้ำซุปเหมือนต้มมานานแล้วได้ความแบบ คอลลาเจนของแบบหมูอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
เค็ม
ดูสีดีน่ากินมากอร่อยกว่าวันแรกอันนี้พูดเลยอร่อยกว่าวันแรก
นี่ ลองเส้น
คุณลุงทำแบบนี้เลยอะทุกคนตรงนี้เลยจ้า ลองเส้น
อืม
อร่อยปะ ดีกว่าปะ
เส้นดี
เส้นหนึบแต่ว่าไม่กรึบเกินไปใช่ไหม
อืม อืม
ดูความเป็นเส้นดิทุกคน คือมากคือน้ำแบบเนี้ยคือแบบน่าชิมมากเลยขอชิมหน่อย
อืม
ทุกคนดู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  ดูความแบบเจ้มจนดิ คือแบบมันก็เห็นเนื้อข้าวเหมือนเป็นน้ำซุป หอมมาก ร้อน อร่อยอร่อยมากลองตับลองตับลองปลาก่อนลองปลาเนื้อปลาเนื้อปลา เปล่าก่อน
<laughs>
อืม โอ้ยน้ำปลาสดมากมันดูข้างนอกเลยมากมันดีมากจริงดีแบบดีมากๆไปรู้ตับดิ ชิ้นหนาแบบหนามากดูความหนา หนามาก ตับ เจอ อ๋อโจ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วทุกคน อันนี้คือกำลังจะกลับบ้าน เราจะไปสนามบินแต่ว่า เดินเล่นแถวย่านเซ็นทรัลก่อน เหนื่อยมาก ดูทางดิ มันเป็นทาง slope ลง เหนื่อยมาก แต่ว่าที่เนี่ยร้านสวยๆเยอะเลย มีมุมถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่เขาจะมีแบบว่า คนมาถ่ายรูปแบบเป็น street art ร้านนั้นก็สวย Goose Off เออ น่าเดินมาก
เยอะมาก
จบทริปแล้วทุกคน อันนี้ก็คือนั่ง Airport Express ไปสนามบินค่ะ
Airport
แล้วก็ถ้าใครนั่ง Cathay ก็สามารถทำ In-car Check-in ได้ด้วย คลิปนี้ที่ฮ่องกงนี้บอกได้เลยว่าจบแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
พิมพ์
บ๊ายบาย